นี่คือ ทางเข้าปราสาทนะครับ ทางเข้าวิหารที่ทางวัด สนามแจ้งนะครับ วัดเขาสนามแจ้งได้ทำ นี่เป็นฝั่ง เทพนะครับ นี่ก็จะเป็นฝั่ง ยักษ์นะครับ นี่เป็นหน้าตาบ่งบอกถึงเป็นยักษ์นะครับ ทางเข้าจะมี การเหมือน จุดอะไรสักอย่างนะครับลำตัวน่าจะเป็นพญานาคราชหรือ ก็ไม่ใช่ความหมายก็นะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ นะครับปู่ฤาษีนะครับที่ทุกคนต้อง มาขอพรนะครับ ก่อนจะกลับนะครับ นี่เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัด เขาสนาม แจ้งนะครับ นี่ครับ นี่ทางเข้าวิหารนะครับ ผมก็จะพา ทุกท่านได้มา สัมผัสนะครับ สัมผัส ความเป็น พระพุทธศาสนาของ เรานะครับ นี่เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ที่ทุกคน เรียนเชิญนะครับ มากราบไหว้นะครับ ครับ นะครับไปกราบ ครับเป็นด้านในวิหารนะครับ เป็นด้านในวิหารที่ทางวัดได้ทำครอบไว้นะครับ นี่เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับที่อีกหนึ่งรอยนะครับ นะครับ สังเกตดูนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ที่นี่จะเป็น สถานที่ที่รอยพระพุทธบาทนะครับ เยอะแล้วก็เรียกว่าเป็น ชุมนุมรอยพระพุทธบาทถึง7รอยนะครับ ท่านใดที่อยากมาเที่ยวชมนะครับ ที่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ
หน้าลงเลย พี่คะถ้าออกไปปิดไฟตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับผม